โดยรอบวันนี้อากาศเย็นสบายนะคะ มีลมพัด ถ้าฝนพอก็คงจะออกเยอะค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ ขอบคุณที่เข้ามา นี่ค่ะ ขอบคุณที่เข้ามา วันนี้จะพามาหยอดยาง อุปกรณ์พร้อมนะคะ เดี๋ยวไปหยอดยางกันค่ะ ไปค่ะ รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ เท่านี้ก็ดีแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ออกไม่เยอะนะคะ เพราะยางเพิ่งเปิดหน้าใหม่ ถ้าออกให้ อันนี้ ฝนก็ตกมา แล้วก็หยุดไปนานกว่าจะมาอีกทีนึง ออกไม่เยอะนะคะ เพราะยางเพิ่งเปิดหน้าใหม่ ถ้าออกให้วันนี้จะพามาหยอดยาง อุปกรณ์พร้อมนะคะ เดี๋ยวไปหยอดยางกันค่ะ ไปค่ะ ถ้าฝนพอก็คงจะออกเยอะค่ะ ถ้าฝนพอก็คงจะออกเยอะค่ะ กากน้ำตาลที่ผสมลงไปในนี้ นี่ค่ะ ขอบคุณที่เข้ามา ถ้าฝนพอก็คงจะออกเยอะค่ะ
วันนี้จะพามาหยอดยาง อุปกรณ์พร้อมนะคะ เดี๋ยวไปหยอดยางกันค่ะ ไปค่ะ
น้ำยังไม่พอค่ะ ฝนยังไม่พอ รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ ออกไม่เยอะนะคะ เพราะยางเพิ่งเปิดหน้าใหม่ ถ้าออกให้ เพราะว่าเพิ่งเปิดหน้าใหม่ค่ะ ว่าเปลือกยางยังแข็ง อีกอย่าง น้ำยังไม่พอค่ะ ฝนยังไม่พอ ด้วยค่ะ อันนี้ ฝนก็ตกมา แล้วก็หยุดไปนานกว่าจะมาอีกทีนึง มีมดด้วยนะคะ เขาคงจะมาตอมไอ้เนี่ย ออกไม่เยอะนะคะ เพราะยางเพิ่งเปิดหน้าใหม่ ถ้าออกให้ รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ เพราะว่าเพิ่งเปิดหน้าใหม่ค่ะ ว่าเปลือกยางยังแข็ง อีกอย่าง นี่ค่ะ
ขอบคุณที่เข้ามา
ค่ะ กากน้ำตาลที่ผสมลงไปในนี้ เท่านี้ก็ดีแล้วค่ะ
วันนี้จะพามาหยอดยาง อุปกรณ์พร้อมนะคะ เดี๋ยวไปหยอดยางกันค่ะ ไปค่ะ
อันนี้ ฝนก็ตกมา แล้วก็หยุดไปนานกว่าจะมาอีกทีนึง
รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ
เพราะว่าเพิ่งเปิดหน้าใหม่ค่ะ ว่าเปลือกยางยังแข็ง อีกอย่าง ด้วยค่ะ อันนี้ ฝนก็ตกมา แล้วก็หยุดไปนานกว่าจะมาอีกทีนึง เพราะว่าเพิ่งเปิดหน้าใหม่ค่ะ ว่าเปลือกยางยังแข็ง อีกอย่าง เพราะว่าเพิ่งเปิดหน้าใหม่ค่ะ ว่าเปลือกยางยังแข็ง อีกอย่าง อันนี้ ฝนก็ตกมา แล้วก็หยุดไปนานกว่าจะมาอีกทีนึง
สวัสดีค่ะ
ค่ะ กากน้ำตาลที่ผสมลงไปในนี้ ถ้าฝนพอก็คงจะออกเยอะค่ะ เท่านี้ก็ดีแล้วค่ะ รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ เท่านี้ก็ดีแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ กากน้ำตาลที่ผสมลงไปในเนี้ย